ตู้เย็น นักวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม ถอนตัวเล่นลีกอาชีพ หันเอาดีด้านอื่น อาจตามรอยตู้แช่ วันที่ สามสิบ กันยายน หกแปด สื่อเวียดนาม เอส จี พี พี รายงานว่า เงียนถิบิ๊กเตียน หรือตู้เย็น ดาวตบคนสำคัญของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม อาจไม่ได้ลงสนามในศึกวอลเลย์บอลลีก เวียดนาม ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เลก สอง ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบหก ตุลาคมนี้ รายงานระบุว่า สโมสรนินบิงมีแนวโน้มจะไม่ใส่ชื่อบิ๊กเตียน ในโผผู้เล่น สิบสี่ คนสุดท้าย และเตรียมมอบบทบาทผู้ช่วยโค้ชให้แทน เนื่องจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อท้องกำเริบอีกครั้ง ส่งผลให้ความฟิตยังไม่สมบูรณ์ โดยรายชื่ออย่างเป็นทางการจะประกาศในวันที่ หก ตุลาคม ตู้เย็นถือเป็นกำลังหลักของนินบิงในเลกแรก เธอลงครบทั้ง ห้า นัด ช่วยพาทีมเก็บชัยชนะรวด รั้งตำแหน่งจ่าฝูงของกลุ่ม อย่างไรก็ตาม เลกสองนี้ นินบิงต้องเผชิญงานหนักกับ สอง ทีมแกร่ง บี ซี ทงทิน และ ที พี โฮจิมินห์ ซึ่งการไร้ชื่อบิ๊กเตียน ไม่เพียงกระทบเป้าหมายสโมสร แต่ยังอาจทำให้เธอเสียโอกาสติดทีมชาติ เนื่องจากโค้ชเหงียนจวนเกียรติ มักใช้เกมลีกเป็นเวทีหลักในการประเมินฟอร์ม และคัดตัวผู้เล่นก่อนเข้าแคมป์เตรียมลุยซีเกม สองพันยี่สิบห้า ที่ประกาศชัดมีตรวจเพศแน่นอน ทั้งนี้ บิ๊กเตียนเพิ่งถอนตัวจากศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า โดยให้เหตุผลผ่านโซเชียลส่วนตัวว่า กฎระเบียบใหม่จากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี ไม่โปร่งใส และไม่เป็นธรรมต่อผู้เล่น พร้อมย้ำว่านักกีฬาทุกคนควรได้รับโอกาสในสภาพแวดล้อมที่เท่าเทียม และได้รับความเคารพ อย่างไรก็ตาม ประเด็นเรื่องเพศของบิ๊กเตียนก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงในวงการ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมา มีหลายสโมสรคู่แข่งยื่นเรื่องร้องเรียนต่อสมาพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนาม วี เอฟ วี เพื่อขอให้ตรวจสอบเพศของเธอ แต่สโมสรนินบิงไม่เคยส่งหลักฐานการแพทย์ที่ชัดเจน มีเพียงการชี้แจงกว้างๆ ขณะที่ วี เอฟ วี ก็ไม่ได้ดำเนินการขั้นเด็ดขาด โดยอ้างว่าเป็นกรณีที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และกฎก็ไม่ได้บังคับให้ตัดชื่อเธอออก เนื่องจากเธอมีบัตรนักกีฬาตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้ว แล้วทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ?